ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยายสินมีรถไถนา
สวัสดีค่ะ นี่ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรเอาเยาะไอ้แงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ยายศิลป์แวบออกมาคราวหนึ่ง เลยพามาชมสวนเกษตรเอาเยาะแอะแงะ ขณะนี้ <laughs> ฮกเหลือเกินเนาะค่ะเนาะ โอ้ บักสีดาก็กำลังเต็มต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดู ขาวพองเลยบุญ โอ้ย เบิ่ง หน่วยงามอย่างขนาดเลย เต็มเลย บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มา บ่ได้มา ยายศิลป์ก็เลยแวบมาคราวหนึ่ง นี่ เลยสิพามากินบักสีดา สวนเกษตรอ้อเยาะแอะแงะ หญ้าก็เต็มฮกไปเบิด ข่าก็บ่มีคน ข่าก็บ่มีคนไปมาสับให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มาแหน่บ่มาแหน่ ส่วนมากก็สิเป็นยายนะมาเนาะ แก่เบิด กินเด้ บัดนี้สิพามาเบิ่งบักสีดาบัดนี้ สีดาคัก บักสีดาแน่ ยายศิลป์บ่ได้มาปิด บ่ได้มาเบิ่ง บ่ได้มาหยังเลย บ่ได้ออกมา หมากเหลืองเต็มต้นเลย หมากน้อยหมากใหญ่บ่ปิดบ่หยัง เต็มไปเบิด บ่ได้มาห่อ บ่ได้มาหยังเลย มาเด้อ มาเด้อ มากินบักสีดา สวนเกษตรอ้อเยาะแอะแงะเด้อ มื้อนี้เด้อ หลายคัก เหลืองคับทีปเลย หลายแฮง ดกจ้ะพี่น้อง ดก แต่บ่ได้ห่อดอก บ่ได้ห่อ แต่ว่าก็บ่แม่ง แต่ดกแฮงคัก เป็นก้อนอยู่ ที่จริงก็บ่ได้มาปิดถิ่มเนาะ ใหญ่ซ้ำสาย เด้อ มากินบักสีดาเด้อ สีดากำลังโคบ ข่าก็พอข่า บักสีดาก็พอบักสีดา ย่อยย่ำยางอยู่ ปุ่มนี่ ดกคักเป็นตาหน่าย มาทางนี้ก็เป็นข่าเนาะค่ะเนาะ ก็พาออกมาจากซ่องบักสีดามานี่ นี่เป็นแม่นบักแตงไทยโลนขวนบัดนี้ มาทางนี้สิเป็นบักแตงไทย นี่ค่ะ เอาหน่วยนี่คือมานั่งคุลูอยู่ไกลแท้เนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งแหน่ โอ้ย หอม แตงโลนขวนเนาะค่ะเนาะ หอม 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 ตาสวัสดิ์ล่ะ แล้วจักไว้ เพี้ย หมากน้อย หมากใหญ่ หมากกำลังสิพอตำกระจา มาทางนี้บัดนี้ สิพาย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ ฮกหลาย ยังก็บ่ได้มาเบิ่งเนาะ พู้น มีคนน้อยมานำมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มีคนน้อยมานำ ข่าแถวนี้ยายสินก็ปลูกใหม่ ทางนี้ ทางนี้เป็นต้นเก่า ตัง ตังได้อะไร อุ้ย บักแตงโลนขวนอีกแล้ว ตัง แตงไทยโลนขวนอีกแล้ว หนูได้อะไรบ้าง
หนูได้มะเขือเทศ หนูได้ผัก
โอ้ย โอ้ย ผักหอมใหญ่นะคะเนาะ นี่ผักหอมใหญ่ หนูได้อะไรบ้าง
เอา หนูมีผัก
หนูได้อะไรบ้างครับ
หนูได้
มีคนงานน้อยมานำค่ะ คนสวนน้อยมานำผู้หนึ่งค่ะ หนูได้อะไรบ้าง หนูได้อะไรบ้างครับ
มะเขือเทศ
โอ้ หนูได้มะเขือเทศ แล้วหนูอยากได้ถั่วฝักยาวไหม ถ้าอยากได้ถั่วฝักยาวมาทางนี้ ถั่วฝักยาวเยอะ ซึ่งมีบักถั่วพุ่มนะคะ ถั่วไรข้าง ถั่วไรข้าง ของก็สิจักไว้นะคะเนาะ จักไว้อีหลอกอุ้มนี่ ครับผม
จะใส่ลูกเหรอ
ครับ หนูมากับใคร
หนูมากับแม่เฒ่า
โอ้ หนูมากับแม่เฒ่า
มะเขือเทศ
แม่เฒ่าทำอะไรอยู่
แม่เฒ่าทำเม็ดอยู่
โอ้ อ่ะ มานะ หนูไปเก็บเอาอีกไหม
เดี๋ยวไปเก็บเอาอีก
โอ้ ไปเก็บเอาอีกเด้อ เยอะๆ ยายสินก็พามาชมสวนเกษตร อย. นะคะ แอ้แงะเนาะค่ะเนาะ <laughs> บัดนี้สิพามาเบิ่งบักถั่ว ถั่วมักง่ายเนาะ ยายสินมักง่าย ปลูกบักถั่วเฮ็ดค้างบ่ดี ก็เลยเอาอะไร บักนาวเฮ็ดค้างเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ดกคักอยู่ ย่อยซ้ำซะ มาเอาข่านำมื้อนี้ เพิ่นสั่งข่า ยายสินก็เลยออกมาเอาข่า คราวหนึ่ง มาเบิ่งบักถั่ว ถั่วย่อยยามยางอยู่ เหมือน ยายสินก็ปลูกไว้ จักไว้นำมื้อนี้แหละ แต่เฮ็ดมักง่าย บ่ได้ฉีดยา บ่ได้อิหยังดอกมันดอกค่ะ ปลูกไว้ตามภาษา ปลูกไว้ถ้ากินเฮานี่แหละ แต่มันก็งามอยู่ เป็นหน่วยหลาย เอาต้นบักนาวเป็นค้างเนาะค่ะเนาะ เพีย เต็มอยู่ อ่ะ เก็บออกก่อน เก็บไปตำก่อน เก็บไปปั่นหมู่ตำก่อนเด้อ หลาย ยายสินก็บ่ได้มา มาแหน่ ส่วนมากสิบ่ได้มา เพราะว่าตาสวัสดิ์ก็บ่ได้พามา ก็เลยปล่อยไป ตามสถานการณ์เนาะค่ะเนาะ ข่าก็ใหญ่คัก มีไปเบิด อยากกินก็มาเก็บ ผู้ใดได้มาก็มาเก็บเอา ปลูกอิหยังไว้ก็งามเบิด อยากให้คนกินหลายเนาะค่ะเนาะ สิก็เลยมาส่องเบิ่ง ว่าน้อยซ้ำสะอยู่ บ่ มีแต่หมากถั่ว อันมีแล้วก็เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เก็บ บ่ได้มาเก็บไปขาย มันขายยากอยู่ ยายสินก็เลยบ่ได้มา เลยแวบมาทีละน้อยละน้อย เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นมาชมทางพี้เนาะค่ะเนาะ ย่างขึ้นมาชมบักถั่วพู ถั่วพูเป็นหน่วยแล้วไปนอนเนาะ เป็นจั่งใดบักถั่วพูเป็นหน่วยไปเนาะ ยายทองมิน ยายทองมินทำอะไร พาไปชมยายทองมิน ยายทองมินลาวเฮ็ดอีหยังงอกๆ อยู่แถวนี่ ยายทองมินเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง หว่านอีหยังน้อนี่เนาะ
เอา มื้อนั้นมาที่บ้านผักชีอันนั้น
ยายศรี
แม่หว่านผักชี
ยายศรี ยายศรี
ยายทองมินลาวกำลังเฮ็ดเกษตร
ยายศรี หนูมี
ครับผม
หนูมีพริก
ครับผม
ว่าอะไรอยู่บนหัวยายศรีน่ะ
โอ้ เยอะแยะเลย
อะไรอยู่บนหัว
มีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างเลย
อะไรอยู่บนหัวยายศรี
หญ้าครับ
เอาหญ้าออก
จะไปดูยายทองมิน ยายทองมินทำอะไร ยายทองมินเฮ็ดอีหยัง
เอาเหี่ยวผัก เอาเม็ดผัก
โอ้ เหี่ยวเม็ดผัก ผักชี โอ้ บ่ซื้อเลยเจ้านี่
บ่
บ่ซื้อเลยเนาะ
บ่ซื้อแล้ว ปลูกไว้ก็เฮ็ดไว้แต่กินอีก
โอ้
แม่นบ่ได้ขายก็พอได้กิน
สิปลูกเบิดนี่ตัว เฮ็ดเกษตรสินค้าได้เลยตอนนี้เจ้าเนาะ ปาดโธ่
ปาดโธ่ ดูได้มันเยอะ
ปาดโธ่ โธ่ โธ่ โธ่
พอได้อยู่ได้กิน
ยายศรีฝั่งนู้น
พอบ่ได้ซื้อเพิ่นจักหน่อย
ยายศรีวันนี้
พอได้อัน ประหยัดเติมกัน
ยายทองมินลาวบ่ซื้อ ซื้อเพิ่น 5 บาทได้ 20 กว่าในเนาะ อันนี้ลาวสิบ่ได้พันเงินมันบ่เนี่ย
ได้นี่เอามาอันนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ย หนูได้อะไร ได้ผักด้วย หนูมาช่วยยายแล้วทองมินเหรอ ยายช่วยแม่เฒ่าดู
เก็บบักเขือเทศได้หลายเนาะ
อีพ่อแม่กัน ให้บักซี่เจ้ามางามแท้ๆ ทองมิน ปาดโธ่ ปลูกลงไป
ปลูกลงไปตัว
ปลูกลงไปนี่แหละ ยายยาจอมสวนเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ยายศิลป์ก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเยาะแอ้แงะส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน เพีย บักเขือเคีย บักเขือเทศก็เต็มมนุษย์มนา อยากให้คนกินหลาย เนี่ย เพีย ต้นเก่าก็เก็บลงไป เก็บลงไป
ยายศิลป์เอาใส่ถุงก็ได้
หลานข่อยก็แล่นนำก้น
ยายศิลป์
เดี๋ยวอย่าพึ่งครับ เดี๋ยวยายศิลป์พาไปดูนี่ก่อน
ไปดูดีก่อนนะ
ครับ ฝนสิห้ำ เอาไปทำ
ยายศิลป์เอาไปทำส้มตำครับ
ครับ เอาไปทำส้มตำครับ
น่าจะเกิดขึ้นดี
โอ้ ตำส้มตำนี่ อะไรมันขนาดนี้ อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ เต็มไปหมดเลย แดงจึ่งขึ่งเลยเนาะ บ่มีคนอยากคนกินเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อนี้ ยายศิลป์สิพามาพบกับเกษตรอ้อยเงาะแอะแงะใหม่ เอาไว้มื้อหน้าสิพามาชมใหม่ มื้อนี้ส่ำนี้กันเด้อค่ะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอ๊ตเสรีนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ